การฝึกกำหนดลมหายใจเข้าออกบ่อยๆ ใช้ตอนเราใกล้หมดลมสุดท้ายได้ไหมครับ
ได้ คืออานาปานสติเนี่ย คือลมดูลมเข้าลมออกก็ก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือการดูลมเข้าลมออกเนี่ย ส่งไปถึงอนาคามี คือไม่ต้องทำยังไงก็ดูลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้อยู่อย่างนั้น ดูลมเข้าลมออกดูจนเป็นอานาปานสัญญาจนดูเอง กามสัญญามันก็จะละไปเองเพราะว่าจิตของเราเนี่ยถ้ามันติดอยู่ในลมแล้ว พวกตัณหาต่างๆมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้อันนี้เป็นอีกอันหนึ่ง แต่ท่านแสดง ที่เป็นอเนกคือคือเป็นฐานไว้คืออานาปานสติสิบหกขั้น อืม อันนี้ บางบางทีจริตของคนเรามันมันไม่เหมือนกันใช่ไหม ปัญญามันก็ต่างกัน บางคนก็ปัญญามาก บางคนก็ปัญญาน้อย แต่อานาปานสติสิบหกขั้นเนี่ย ได้ทุกจริตได้ทุกปัญญาปัญญาน้อยก็ได้ปัญญามากก็ได้อันนี้ อืม แต่การดูลมเข้าลมออกนี่ มันเหมาะสำหรับคนโง่ๆใช่ไหม <laughs> ก็เลยต้องดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกนี่คือมันเหมาะได้อันเดียว อืม แต่คนที่มีปัญญามากมันจะค่อนข้างจะฟุ้งซ่าน ใช่ไหม มันจะไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปปัญญามันมาก